สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมากินอาหารเกาหลีกัน ในช่องเรารู้สึกว่าจะได้กินนานๆทีนะอาหารเกาหลี เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามีร้านไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับถ้าคุณผู้ชมมีร้านเด็ดๆที่ไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ในวันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาที่อาคาร Times Square อีกครั้งหนึ่งนะฮะตรงอโศกนะครับผมเพราะว่ามีร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นบุฟเฟ่อาหารเกาหลีนะครับจะมีทั้งแบบอาหารเกาหลีปกติแล้วก็แบบปิ้งย่างด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านนี้ครับ DOYAJI นี่ร้าน DOYAJI นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาสาขาที่ผมมานะครับก็มาออกที่ MRT สุขุมวิทนะครับหรือ BTS อโศกนะครับผมนอกจากสาขานี้เนี่ยก็จะมีสาขาอื่นอีก 4 สาขารวมทั้งหมดเป็น 5 สาขาด้วยกันนะครับและความน่าสนใจของร้านนี้ก็คือว่าเป็นบุฟเฟ่ไม่จำกัดเวลาด้วยไม่จำกัดเวลากันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูราคาหน้าร้านก่อนว่าเท่าไหร่นะฮะนี่นะครับผม มันจะมี 2 ราคาคือ 249 บาท จะเป็นอาหารเกาหลีอย่างเดียวนะครับไม่รวมปิ้งย่าง แต่ถ้า 383 จะมีปิ้งย่างด้วย และที่น่าสนใจมากๆคือเราไม่ต้องย่างเองนะครับ เท่าที่ไปศึกษาข้อมูลมานะอันนี้ไม่ต้องย่างเอง พนักงานจะย่างให้มาส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะมีกระทะอุ่นให้เราย่างต่ออีกสักเล็กน้อยนี่ราคาผู้ใหญ่จะคิดแบบนี้นะครับ249เป็นอาหารเกาหลีปกติแล้วก็ถ้าเพิ่มบาร์บีคิวเป็น383ราคานี้เน็ตแล้วนะฮะไม่ได้บวก VAT นะครับก็คิดไปแล้วราคาเด็กก็ตามนี้แหละครับแล้วถ้าเรารีวิวให้กับร้านด้วยนะครับก็จะมีไอศครีมฟรีนะครับรับไปได้เลย1แท่งตอนนี้ผมมาประมาณเย็นๆนะครับกำลังจะ6 โมงเย็นนั่งสบายๆแน่นอนไม่จำกัดเวลา และร้านจะเปิด 11 โมงนะครับ last order 3 ทุ่มครึ่งปิด 4 ทุ่มนั่นเองก็ตามเวลาของอาคารนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า
ที่หน้าได้เลยนะคะ
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูเต็มๆ <laughs> อันนี้โตมันจะใหญ่ไปหรือเปล่า เดินทั่วเลยนะ นี่ตรงนี้ก็ได้ไม่น่ามีคน ต้องทำอะไรบ้างครับ
ลูกค้ารับไปปิ้งย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะลูกค้าไม่ได้ย่างเองนะคะพนักงานย่างให้ข้างในนะคะ ในตะกร้านี้มีเมนูพิเศษนะคะลูกค้าจะเอาเมนูไหนลูกค้าก็ยื่นให้พนักงานได้เลยนะคะมีทั้งหมด5อย่างค่ะ ถ้าจะเป็นหมูก็ลูกค้าเลือกที่อาหารเปล่าก่อนนะคะ
ถ้าจะสั่งก็คือโชว์บัตรตัวนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
อันนี้ก็
ถ้าหมูเลือกหมู
บริการตัวเอง
ค่ะแล้วก็ยื่นให้พนักงานแล้วก็แจ้งโต๊ะไปลูกค้าไปด้วยค่ะถ้าเป็นหมูนะคะ
โอเคขอบคุณครับ คือทางร้านจะมีแค่เนื้อหมูแหละนะเป็นแบบ dry age นี่ไปแล้วเราทัวร์กันรอบหนึ่งแล้วก็ถ้าเราหยิบที่จะให้เขาไปย่างให้เนี่ยอย่าลืมเอาหมายเลขโต๊ะวางไปด้วยร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากนะก็กำลังดี แบบอบอุ่นอบอุ่นนะฮะ ดูอะไรก่อนดีจ๊ะ ทานไม่หมดปรับ100 กรัม100 บาทนี่ตอกบกกีนะครับผม หมูผัดซอสนะดูเผ็ดๆแล้วกัน อันนี้ก็ตีนไก่ครับผม คล้ายๆโอเด้งนะอันนี้ โอ้อันนี้ซุปนะฮะ เขากำลังอุ่นๆอยู่อันนี้เป็นปูม้า <laughs> ซุปปูม้า โอเคน้ำจิ้มจะมี3แบบหลักๆก็คือซีฟู้ดซัมจังและซีอิ๊ว อะไรซีอิ๊วต้มเหรอ นี่แหละฮะก็เลือกได้ตามชอบโอ้โห เยอะมาก ข้าวก็น่ากินเม็ดกลมๆ ตอนนี้ก็หยิบได้เต็มที่อ่ะวนมาดูของทอด ก็จะมีเป็นเห็ดเข็มทองนะครับเกี๊ยวซ่าเกาหลีแล้วก็หอมทอด มีกุ้งด้วยครับกุ้ง แล้วก็ครีมเมาหลีนะครับนี่อันนี้ผมต้องจัดแน่นอน ใบงาชุบแป้งทอดน่ากินมากแล้วก็ปูอัดทอดนะครับ อันนี้สาหร่ายแผ่นหยิบได้ แล้วก็พวกไก่ทอดเกาหลีนะอันนี้ซอสแบบว่าเปรี้ยวๆอันนี้ก็ซอยกาลิก อันนี้รู้สึกจะเป็นข้อไก่คลุกผงแซ่บ นี่ถ้วยตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใส่พวกของสดนะครับเดี๋ยวผมเดินดูรอบหนึ่งก่อนนะ ฝั่งนี้จะเป็น หวานๆข้าวโพดครับผม แล้วก็คิมบับ ข้าวสาหร่ายข้าวปั้นคลุกกับสาหร่าย ผลไม้ตามนี้มีมะละกอกับแก้วมังกร แล้วก็ซุปสาหร่ายนะครับ อันนี้ซุปเผ็ดน่าดูจะลองก็ลองดูนะฮะอันนี้จับแชร์นะครับ มันคือออมุกเนาะออมุกแต่ว่าแบบแซ่บมาก แล้วก็ผักแกล้ม <laughs> ตะเกียบช้อนก็หยิบได้เลยตอนนี้บอกเลยว่าลูกค้าเริ่มเยอะนะครับนี่เข้ามาแป๊บเดียวนี่เริ่มแน่นร้านแล้วเนี่ยโอเค วัตถุดิบมีตามนี้เลยครับ ไม่มีป้ายบอกซะด้วยแต่เนี่ยคือหนังหมูแน่ๆแล้วก็เป็นหมูซอสต่างๆแล้วแต่ชอบซีอิ๊วบ้างแหละหรือว่าบาร์บีคิวบ้างแหละ แต่ผมก็จะหยิบให้พนักงานนะครับส่วนพวกเครื่องเคียงเนี่ยก็ใส่ถาดส่วนตัวได้ เนี่ยใส่เนี่ย แล้วก็กินของเรา เดี๋ยวให้ดูเครื่องดื่มด้วยถ้าเป็นอันนี้คือต้องจ่ายแยก แต่ถ้ารับน้ำ refill ปกติก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ โอเคน้ำแข็งตรงนี้เดี๋ยวกดเลยแล้วกัน ทางร้านใช้เป็นโค้กนะครับ นี่จำโลโก้ไว้นี่โลโก้ร้านเป็นอย่างนี้นะ DOYAJI มีอีกยังไม่หมดนะจ๊ะว้าว จะมีชาข้าวเกาหลีด้วยนะ ลิ้นจี่องุ่นเคียวโฮมะนาว พวกซาลาชีจะมีสับปะรดกับ Ocean Blue นะครับ โอ้น้ำเยอะมาก โอเคเราหยิบไปให้เขาย่างกันดีกว่า นี่นะครับเราตักเรียบร้อยนะฮะ นี่ด้วยโอ้โห แต่อันนี้เราจะให้พนักงานนะครับ นะคล้ากันหลากหลาย แต่บอกแล้วว่าชิ้นใหญ่จริงดูดีๆนะจะหยิบไปดูดีๆชิ้นมันใหญ่มาก เดี๋ยวเราให้พนักงาน ต้นนะครับ ครับ โอเคแล้วเราไปที่โต๊ะเรากันเลยครับ เรียบร้อยนะครับเราก็มาประจำการที่โต๊ะตัวเองนะฮะเนี่ยเห็นไหม พนักงานก็ย่างมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ตัดชิ้นส่วนเป็นคำเล็กๆจะได้กินง่ายๆคือกระทะผมเนี่ยมันสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยแล้วก็เขาปรับเป็นระดับแรกเลยนะจะได้แบบว่าอุ่นๆคือมันสุกมาประมาณนึงแล้วแหละแต่เราก็มาอุ่นต่อนะฮะอาจจะอยากได้ความเกรียมขึ้นมาเล็กน้อยนะแล้วก็ย่างทิ้งไว้อันนี้มีตอกด้วย <laughs> ตอกย่าง แต่มาแรกๆนี่แข็งมากนะฮะต้องย่างก่อนสักระยะหนึ่งเฮ้ยพอตัดเป็นคำเล็กๆก็ดูไม่ได้เยอะมากนะที่ผมให้พนักงานเมื่อกี้ก็พอได้แต่ไม่รู้จะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับทานเลยดีกว่านะครับเมนูเยอะมากตอนนี้หิวมากด้วย จะร้อนหรือเปล่าเนี่ย ชิมดูก่อนนะ นุ่มมาก แล้วได้รสพริกไทยหน่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูชิ้นนี้กันจิ้มน้ำจิ้มนะครับ จิ้มซัมจัง เนืดๆ ซัมจัง ซีฟู้ด ซีอิ๊วแล้วก็ผมเอาอันนี้มาด้วยเห็ด เป็นเห็ดย่างหรือไงเนี่ยเอาไปอุ่นหน่อยก็ดีนะเพราะตอนเอามาเนี่ยโคตรเย็นเลย นี่เอาไปย่างหน่อยก็ได้ อุ่นเขาหน่อย จริงๆกินเลยก็ได้มันสุกแล้ว ไม่มีรสอะไรชิมซุปสาหร่าย นะซุปสาหร่าย โอ้ กลมกล่อมดีรสไม่ได้เข้มมาก อย่ามาค่ำมากนะครับเพราะลูกค้าจะเยอะมาก ไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่ามันแค่อุ่นๆ จิ้มซีฟู้ดด้วย โหดีอะ เปรี้ยวกำลังดีเลย มีความมะนาวสดมากอะเท่าที่ชิมดู เยอะมากเยอะมากผักกิมจิผมหยิบมาคละมาก แดงแป๊ดเลย เป็นแบบแตงกวา เดี๋ยวดีแล้วเอาแค่อุ่นๆเดี๋ยวมันจะไหม้เกินกลัวจะคีบไม่ทัน ซีอิ๊ว นะฮะซีอิ๊วเกาหลีเหรอ โอ้ มีความหวานกลมกล่อมมากมันมีพริกนะแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะครับ โอ้ดีอ่ะใช้มันก็มีความหนืดนิดๆนะครับดีทุกน้ำจิ้มเลยครับวันนี้โอ้โห ถ้าอยากทานแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจสามารถกดที่ตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะครับปิ้งย่างเกาหลี ผักนี่เอามาแรปหรือเปล่าไม่ต้อง กินไปเลย <laughs> คือทุกชิ้นนี่มันจะแบบว่าติดมันหน่อยๆ แล้วก็หยิบแบบ ต้นหอมนะครับ ส่วนอันนี้ก็สามารถหยิบได้เรื่อยๆคุณจะห่อกับหมูก็ได้ กินเปล่าๆนี่แหละเหมือนสาหร่ายมาชิตะ เมนูเยอะจริงๆนะครับเดินทั่วเลย ไม่รู้จะเอาอะไรบ้างเริ่มไหม้แล้ว เดี๋ยวจะเกรียมเกินไปบอกว่าเอามาพักไว้ก่อน speed แล้วนะทีนี้เดี๋ยวมันไหม้ฮะเดี๋ยวมันไหม้ มันฉ่ำๆเลยก็ตัวหมูเนี่ยมันไม่ได้หมักมาเค็มมากนะครับดีแล้วเอาไว้จิ้มกับน้ำจิ้มมันจะได้แบบเค็มพอดี โอ้ดีขึ้น ดีขึ้นเดี๋ยวตอกนี่เอาไว้อีกสักพัก มันยังไม่นิ่มเลย ร้อนแต่อร่อยมากฮะ ราคา383เน็ตนะครับรวมน้ำ refill แล้วยกเว้นเครื่องดื่มพิเศษต้องเพิ่มเงิน คำใหญ่3ชั้น ห่อเห็ดเข็มทอง ชิม snack บ้าง ปูอัด เดี๋ยวไม่ <laughs> น้ำมันเยิ้มๆเลยฮะกระดาษรองหน่อย ใบงาจ้า อุ่นได้ไหมฮะอุ่น ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก กรอบมากมันมาก นุ่ม เอาปูอัดก่อนนี่ฮะ กัดเลยนะ หอมมันสุดๆไปเลยมันจะเหนียวนะชิ้นนี้ ผมว่าคำเดียวเลยดีกว่ากลัวมันจะ ฉีกไหมครับ เอาไว้ขอบๆนะกลัวไหม จริงๆปิดไฟไปเลยก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรอุ่นไว้ดีกว่าเห็ดเอามาย่างนี่โคตรดีอะ หอมซะ ไส้กรอกหนังเด้งๆเลยครับ สามชั้นมันกัดไม่ได้ ต้องคำเดียวฮะ ผักกรอบมากอะ โอเคเดี๋ยวผมต้องปิดไฟแล้วล่ะเดี๋ยวหมูดำฮะ มีอะไรที่เรายังไม่ได้ชิมนะ ของทอดยังไงล่ะ กุ้งทอด เฮ้ยดี กุ้งเนื้อแน่นใหญ่กำลังดี หอมทอดฮะ เริ่มนิ่มเริ่มนิ่ม จริงๆน่าจะอุ่นสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยววางไว้แถวเนี้ย อ่ะมาดู เกี๊ยวซ่าเกาหลี โอ้โห ไส้โคตรเยอะ หยิบมาชิ้นสองชิ้นก็พอแล้วเดี๋ยวกินได้ไม่หลากหลายเนี่ยอันนี้หยิบมาเหอะเนี่ย ไม่เปลืองพลังงานหรอกฮะ มันโรยเกลือมาด้วยนะมาดูนี่ครับทองทอด นี่ก็ไม่มีอะไรหรอก ลูกค้าเริ่มมาจริงๆด้วย จะดูซิว่าต๊อกย่างของเรา เคี้ยวได้หรือเปล่าไม่มั่นใจเท่าไหร่ ร้อนๆ กรอบเลยฮะ <laughs> และร้อนด้วย ดูวุ้นเส้นห่อสาหร่ายนะครับหรือว่าคิมเมารีนะครับ อร่อยตามแบบฉบับแต่ชิ้นใหญ่มากเลย ผมไม่กล้าเอามาเยอะเลยนะเนี่ย ไปอ่านรีวิวใน Google Map มาเขาบอกว่าร้านนี้ลูกค้าชอบคุยกันเสียงดังซึ่งก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าเขาไม่ค่อยมาคนเดียวกันไงฮะเขามากันเป็นแก๊งเลยฮะมากันเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มเพื่อนขนาดใหญ่มาสัก 3-4 คนต่อโต๊ะอะไรเงี้ยโอ้โห ใครๆก็ชอบทานบุฟเฟ่ต์มันสามารถคุมค่าใช้จ่ายได้เรากินเยอะขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่เกินงบของเราแน่นอน ต๊อกย่างอร่อยมาก สั่งเปล่าๆได้ไหมให้เขาย่างให้ไม่ต้องราดซอสไอ้ต๊อกปุกกีอ่ะกินแต่แป้งมันก็ได้ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเอาผมว่าอร่อยเหมือนกันนะมาเดี๋ยวจานนี้เขาจะน้อยใจยังไม่ได้รีวิวเขาเลยผัดวุ้นเส้นเกาหลีฮะ ภาษาเกาหลีคือจับแชร์ไม่แน่ใจทางร้านมีพิซซ่าเกาหลีหรือเปล่าไอ้นั่นอะพาจอนนะพาจอนพิซซ่าเกาหลีเหมือนไม่เจอ ไม่เป็นไรฮะ แค่นี้ก็เยอะแล้ววุ้นเส้นแบบเดียวกับคิมเมาหลีเมื่อกี้ไอ้วุ้นเส้นห่อสาหร่ายเมื่อกี้นะรุ่นเดียวกัน จุดเด่นของเขาคือเส้นมันจะใหญ่กว่าวุ้นเส้นของไทยนะครับแล้วก็เหนียวนุ่มกว่าด้วย อันนี้ก็จะมีโรย งาขาวนะครับรสชาติก็กำลังดีหอมๆ ทีนี้ก็จะชิมไก่เกาหลีที่เราหยิบมาด้วยนะครับ นี่ฮะซอยกาลิกฮะแดน ไม่กล้าหยิบมาเยอะนะเพราะว่าชิ้นใหญ่มาก เหมือนจะมีความเผ็ดจากพริกไทยด้วยผมนึกว่าไม่เผ็ดตัวแป้งไม่ค่อยกรอบนะครับซอสที่ราดชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความข้นนะครับก็มีความหวานด้วยลองชิมดูได้ถ้าชอบ มาดูสูตรเปรี้ยวเผ็ด ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าเป็นซอสยังยอมป่ะนะภาษาเกาหลี ใช่มีความเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวหวานเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ดีแล้วก็อันเนี้ยไม่เผ็ดเมื่อกี้นี้เผ็ดนะฮะ <laughs> ซอยกาลิกเผ็ดนะฮะอันนี้ดูจะกินง่ายกว่าด้วยซ้ำซอสข้นมากแล้วก็โรยงาขาวนะครับผม มีความไหม้เล็กน้อย นิดเดียวนิดเดียวโต๊ะข้างๆมี อวยพรวันเกิด ก็ว่าอยู่มากันโต๊ะใหญ่ใช่ พออุ่นก็ดีขึ้นถ้าเย็นเกินไปมันอาจจะไม่อร่อย คิดว่าจะกินหมดไหมฮะ เราก็ต้องลุยต่อเดี๋ยวดูเมนูเพิ่มเติมถ้าผมกินไหวนะ ไอเนี่ย รู้สึกกดดันจังเลยรอติดตาม หลังจากนี้ เดี๋ยวพาไปดูเนื้อในตู้นะครับ ไก่ลำโพงด้วย นี่ ผ่านกรรมวิธีบ่ม เนื้อสวยมากอะตอนนี้บอกเลยว่า จุกมาก ไม่รู้จะเอาอะไรเพิ่มดีโอ้วันนี้ถ้วย เพิ่มเติมก็ดูได้ว่าจะเอาอะไรนะผลไม้ก็ได้นะ มีแตงโมมาเพิ่มด้วยอันนี้ช่วยในการขับถ่ายแล้วก็เพิ่มวิตามิน A แก้วมังกรไม่กินแล้วกันนะ แล้วแต่ชอบ โอเคพอละ ที่เราสั่งเพิ่มเราสั่งเป็นพิซซ่าแป้งบางกรอบเดี๋ยวมาชิมดูบางจริงๆแต่เสิร์ฟนึงไม่ได้ใหญ่มาก ก็กินง่ายดี ชีสก็เข้มดีนะฮะ ทำแบบสดใหม่ ไม่กล้าสั่งอย่างอื่นนะ เพราะว่าแบบมันหนักข้าวมากๆเลยรามยอน อันนี้เป็น สับปะรดปั่น สมูทตี้ก็เปรี้ยวสดชื่นดี นั่งคุ้มมากอะวันนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง นั่งหายใจทิ้ง เอ๊ะเราจะกินหมดไหมนะ น่าสั่งเพิ่มมากเลย มันดีกว่ากินข้าวแน่ๆชิมผลไม้หน่อย ผมต้องรีวิวไหมฮะ นิ่มดีไม่แข็ง ไม่แข็งมาก หวานเลยหวานข้น มีความเค็มด้วย อร่อยมากเลยฮะ ก่อนออกจากร้านเดี๋ยวลองรีวิวใน Google Map ดู เพื่อที่จะได้รับไอติมด้วย ซอสหวานมาก ลองมาชิมดูได้ว่าสำหรับคุณผู้ชมหวานหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปช่วงท้ายกันเลยครับ เราก็ทานเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือเวลาที่ทุกคนรอคอยใช่ไหมฮะ <laughs> ไอศครีม ผมได้ทำการรีวิวบน Google Map เรียบร้อยนะครับ นี่อย่าลืมรีวิวให้เขาด้วยนะ จะได้รับไอติมฟรีนะครับ ภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกนะครับ แต่ว่าเขาจะมีฉลากภาษาไทยด้วยนะฮะ อยู่ด้านหลัง คือถ้าไม่ถนัดก็ทานเป็นเอเต้ของไทยก็ได้ <laughs> รู้สึกว่าจะเจอหลายที่แล้วกันนะครับ คือถ้ามันมีแบบโคนอะไรเงี้ยก็จะหยิบอยู่ เป็นแบบช็อกโกแลตนี่น่าสนใจอยู่นะครับ อันนี้ก็น่ากิน นี่แบบถ้วยนี่เห็นบ่อยมากเลย เราลองเสี่ยงดวงกับภาษาเกาหลีดูสักครั้ง <laughs> มา อันนี้แล้วกัน จริงๆมีใบเสร็จนะครับ แต่ว่าผมลืมออกมา สแกนจ่ายแล้วก็เดินออกมาเลยนะฮะ ลืมเอาออกมาแค่ ลูกอมเมนทอส1เม็ด <laughs> เอาไว้ดับกลิ่นปากนะ เพราะว่ากินเยอะมากเมื่อกี้ ตอนนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ เฮ้ย โอเค ไซส์กำลังกิน ยี่ห้อ Enso Bar นะครับ นี่อ่านเองส่วนผสมมีอะไรบ้างช็อกโกแลต แล้วก็อย่างอื่น เย็น ข้างในเจอช็อกโกแลตอีกชั้นหนึ่งนะครับ อุณหภูมิกำลังดีเลย ไม่น่าจะละลายง่าย สรุปราคาก็คือ383เน็ตจริงๆนั่นแหละนะไม่มีบวกอะไรแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ผมสั่งพิซซ่าไปอีกถาดหนึ่งมันมาแบบครึ่งหนึ่งไงก็ถือว่ากินง่ายดีไม่เป็นไรก็แวะมาก็ได้นะครับ DOYAJI สาขาใกล้บ้านคุณผู้ชมนะครับร้านนี้นี่ผมถามพนักงานมาแล้วว่าเจ้าของเดียวกับอะไรดุกกี้ นะจำได้ไหมฮะดุกกี้ที่เขาขายเป็นบุฟเฟ่ต็อกบกกีนะฮะเครือเดียวกันนะครับผมสำหรับประสบการณ์ในวันนี้ก็อร่อยมากครับเมนูหลากหลายถ้าจะลองทุกอย่างเนี่ยก็ต้องชวนเพื่อนมาทานหลายๆคนนะจะได้แบบชิมกันคนละคำสองคำอะไรเงี้ยปิ้งย่างก็อร่อยนะครับ ของทอดก็ดีกินได้เพลินๆนะครับ นั่งได้ไม่จำกัดเวลาด้วยนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคอนเทนต์ช่องเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับคลิปนี้ที่ลงเนี่ยก็ถือเป็นการครบรอบ1ปีของ Channel Tin in Town นะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับช่องน้องใหม่อย่างเราก็กำลังจะกลายเป็นช่องเก่าไปแล้วหรือเปล่านะเพราะว่า1ปีแล้วนะครับก็ฝากติดตามรับชมแล้วก็สนับสนุนกันต่อไปด้วยนะครับเรายังคงมีรีวิวเด็ดๆโดนๆนะฮะโปรน่าสนใจร้านเด็ดร้านดังนะฮะเราจะตามไปกินนะครับผมสามารถติดตามได้เลยในช่องนี้นะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมบางท่านนะฮะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงมาทำรีวิวคนเดียวใช่ไหมก่อนหน้านี้ยังมีเพื่อนมีแขกอะไรมาด้วยหลังๆนี่มาคนเดียวนะครับก็ตอบง่ายๆเลยครับว่าตามสะดวกครับผมถ้าเรามาทานคนเดียวเนี่ยเราสามารถมาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าถ้าเราชวนคนอื่นมาเนี่ยมันจะมีความยุ่งยากอย่างเช่นคนที่มาด้วยเนี่ยไม่มีเงินบ้างแหละไม่มีเวลาติดงานนั่นนี่นู่น ผมก็เลยเอาตรงๆเบื่อขี้เกียจชวนแล้วก็เลยเน้นมาคนเดียวซะเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าปัญหานี้แก้ได้นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากให้ในช่องเราเนี่ยมีคนมาด้วยสักคน2คนอะไรเงี้ยมีคนมาเมาส์มอยหลังกล้องนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดรับสมัครกันตรงนี้เลยแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามคอนเทนต์เรามาอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะตามเรามาจากคลิปรีวิวร้านไหนไม่รู้แหละหรืออาจจะเพิ่งมาตามจากคลิปนี้ก็ได้ใครที่อยากประจนภัยนะครับไปกินอาหารด้วยกันกับผมนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับช่องทางผมแนะนำเป็น2ช่องทางแล้วกันก็คือ Instagram แล้วก็เพจ Facebook นะครับสามารถ DM มาได้เลยนะฮะว่าอยากจะมาร่วมเดินทางไปกินอาหารอร่อยๆด้วยกันนะฮะและเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์กันอีกทีนึงว่าคุณมีคุณสมบัติยังไงเอ้ยเราเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราพร้อมที่จะไปด้วยกันหรือเปล่าเอาเป็นว่าเบื้องต้นก็คือว่าใครที่อยากจะมากินข้าวกับผมนะครับคุณก็ควรจะต้องเป็นคนที่รักการกินจริงๆแล้วก็ดูคอนเทนต์เรามาพอสมควรนะฮะแล้วก็จะชื่นชอบแนวร้านอาหารที่เราพาไปกินรู้สึกว่ามันน่าสนใจช่องนี้ร้านที่พาไปกินเนี่ยมันก็เป็นแนวที่เราชอบซะส่วนใหญ่อันนี้ก็น่าไปด้วยกันถ้าสนใจมาร่วมเดินทางกับผมก็ DM มาได้นะครับมาคุยกันหน่อยก็จะได้ตัดปัญหาว่าเอ้ยทำไมถึงมาคนเดียวนะไม่เหงาเหรอใช้เดี๋ยวไม่เหงาแล้วผมสบายๆอยู่แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ Tin in Town ครับอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดร้านต่อไปที่เราจะพาไปรีวิวกันอีกนะครับอยากให้ไปร้านไหนเป็นพิเศษหรือร้านไหนมีโปรน่าสนใจนะครับก็คอมเมนต์บอกเราได้เดี๋ยวเราจัดให้ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ ข้างในมันเป็นวานิลา หวานๆดีนะฮะคือไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอร่อยนะแต่ก็กินไปกินมาเพลินดีฮะกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาแบบเปรี้ยวๆไหม เปรี้ยวกินเยอะแล้วนั่งนานไม่ได้เดี๋ยวปิดไฟแล้วเนี่ย <laughs> รีบเดินทางกลับดีกว่า ไปแล้วครับบ๊ายบาย